สีธรรมชาตินี่บ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆ เด้อพี่น้อง อายุบ่ถึงบ่ได้เด้นี่ จะไปต่อหรือจะยอมคะเนี่ย คุณสามีก็บอกว่าย้อมผมซะอิง ว่าซั่นว่า แต่ยายอิงผัดมักสีนี้เนี่ย ยายอิงมักมัก ยายอิงอยากได้สีนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลยสิเก็บไว้ให้มันยาวกว่านี้จักหน่อย จั่งอิไปตัดผมสั้นซั้นเด้ คิดว่านะ ผมก็หยอง ยายอิงหัวหยองหัวฟูแต่น้อย หัวยายอิงนี่ฟูเปิงเกิงแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ผมหนาหลายนะ แล้วมันก็เส้นใหญ่ แล้วมันก็ฟู บัดทีนี้มันก็แขะ มันก็เป็นน้ำแนวเด้นี่พี่น้องเนี่ยค่ะ ยายอิงว่าสิบ่ย้อมเด้ ซุมหมู่เจ้าว่าใด นี่ เห็นกับยายอิงบ่ เก็บไว้ซี้ล่ะเนาะ บ่ต้องย้อมมันล่ะ เนี่ย ย้อมก็เป็นสีย้อมอ่อนๆ หรือสิเอาสีลูก <laughs> หิวข้าวแล้วเด้เนี่ยเพิ่นนะ เพิ่นอยากกินข้าวแล้ว เดี๋ยวยายอิงไปเอาข้าวให้น้องกินก่อนเด้อ เอา หิวแล้วเหรอลูก หิวแล้วเหรอคะ น้องหิวแล้ว โอ้ยเนาะ ตื่นขึ้นมาก็หิวโลดเนาะสู โอ้ย ชีวิตประจำของยาย มื้อนี้อากาศดีดี เดี๋ยวสิออกไปถ่ายรูป ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆ เบิ่งอยู่นะคะ ยายอิงเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ยังบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ อาจประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์แล้ว เสียงก็มีแล้วค่ะ บ่ไอละ ช่วงอันที่บ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดหยังนี่คือไอจนแสบ เวลาเว้าก็คือแสบ เดี๋ยวคุณลูก ให้แม่คุยกับป้ากับน้าก่อน น้องหิวข้าวแล้วเหรอ หิวแล้ว โอเค โอ้ มาออเซาะหิว มาออเซาะหิว อ๋อ กับ กับ อ่ะ หอมแม่แล้ว หอมแม่แล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวแม่คุยนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป เอาละ ไปถามแดดไปลูกไป แดดดี้ ไป ไปละ ไปละ ให้ไปถามแดด <laughs> ตกลงพวกเจ้าว่าข้อยสิเก็บไว้สีนี้ไว้ได้บ่เนี่ย เนี่ย มันก็เป็นสีเขาบ้านเฮาเขาเอิ้นสีหยังพี่น้องเนี่ย สีดอกเลาบ่ สีขาวนั่นละ รู้แล้วว่าผมขาวนะคะ อย่าตอบแบบนั้นนะ กับผมขาวเด้อยายอิง <laughs> ก็ตอบอยู่ว่าผมขาว แต่ว่าสีหยังคะนี่ บ้านเฮาเขาเอิ้นสีดอกเลาบ่คะเนี่ย ยายอิงก็ว่ายาย มันพอที่สิให้ผมสีนี้ออกมาโชว์แล้ว ยายอิงก็เลยว่าสิบ่ย้อม แต่คุณสามีนั่นว่า อิงกี้ เธอไปย้อมผมซะ ว่าซั่นว่า แต่ยายอิงผัดมักซั้นเด้เนี่ย มักคือยายอิงบ่พี่น้อง เนาะ เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ อย่าฟ้าวย้อม นะ อย่าฟ้าวย้อมมันเถาะ เอาเก็บไว้ก่อน ให้มันยาวลงมาจากส่ำนี้ก่อนเนาะ ยายอิงสิลองเบิ่ง แล้วค่อยย้อม เพราะว่ายายอิงคิดว่ายายอิงสิไปตัดปลายนี่ออกเนี่ย ให้มัน แต่ว่าก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติ ทรงธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ เพราะผมยายอิงก็บ่ต้องไปดัดไปหยังมันดอก ผมมันฟู ดัดได้มันก็สิฟู นอกจากสิยืดโคนเนาะ ยืดโคนดัดปลายจั่งซี้นะ นี่นะ เอาเก็บไว้จักหน่อยซะ งามอยู่ดอกเนาะ